สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ดึกดื่นๆวันนี้ก็จะพา เพื่อนๆมา ดูวิธี หาปลา ที่แบบไม่ต้องลงทุนแบบไม่ต้องเสียตังค์ไปตลาด นั่นก็คือการมาลัก ดูเบ็ดนะครับลักปลา ที่ติดเบ็ดครับท่านี้ ก็ ง่ายๆครับวิธีลักปลาครับอันดับแรกก็ต้อง มองซ้ายมองขวาดูว่ามีแสงไฟของเจ้าของหรือไม่ นะครับทีนี้ นี่ก็ เป็นเวลาดึกพอสมควรครับก็ไม่มีเจ้าของนะครับตอนนี้ ก็ไม่มีเจ้าของครับ แล้วก็อาศัยช่วงนี้แหละครับ มาดู ว่า ปลาติดเบ็ดไหมครับตอนนี้ เป็นวิธีหาปลาง่ายๆครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ครับตัวนี้ไม่ต้องไปตลาดครับไม่เสียเวลา ครับ เดินดูไปเรื่อยๆครับก็ระหว่างที่เดินดูนะครับ ดูเจ้าของด้วยครับเผื่อมา เผื่อเจ้าของมาเจอจะเอครับ ก็สวยไปครับ โอ้ นี่ปลาก็ ตะคุบเหยื่อแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ ปลา ตะคุบเหยื่อนี่ครับ มันกระโดดครับ วันนี้ คันนี้ยังไม่ติดครับ ดูไปเรื่อยๆครับ เผื่อจะโชคดีครับ นี่ก็ไม่ติดเหยื่อ ท่านผู้ชมแสงไฟฝั่งนู้นครับ น่าจะเป็นเจ้าของครับ แต่เราก็ไม่กลัว เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของเบ็ดฝั่งนี้ เพราะต่างคนต่างก็เข้าใจว่าเป็นเจ้าของเบ็ดครับกัน ท่านผู้ชมปลายังไม่กินเหยื่อเลยครับนั่น โอ้ไอ้นี่น่าจะติดนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าแถวนี้ปลาไม่ค่อยชุกชุมครับ ภารกิจขโมยปลาน่าจะล้มเหลวครับท่านผู้ชม ว่า ดูมาสิบยี่สิบคันแล้วยัง ไม่เห็นปลา ติดเป็ดสัก ตัวครับ เดี๋ยวมันไม่ใช่เวลาของมันครับท่าน ปลาไม่ตะคุบเหยื่อ เหยื่อยังอยู่นะครับ ท่านผู้ชม นี่ถ้าจะ ล้มเหลวครับโอ้ท่านผู้ชมเราจะมาขโมยได้ไงก็เมื่อเจ้าของเขามา ยามเบ็ดแล้วมาดูเบ็ดแล้ว โน่นไง โอ้โห ตามไปดูเจ้าของครับ อืม เขาน่าจะกู้เบ็ดไปแล้วครับท่านผู้ชม เลยไม่ ไม่มีปลาติดโอ้ได้เยอะอยู่ นี่ ครับที่ว่าจะขโมยเมื่อกี้ไม่ได้ขโมยเลย
อย่างเข็มมันទៅ
ใช่ไหม
បាទ គាត់ឡៃទៅចាប់มันទៅ
โอ้อันนี้ก็ติดครับนี่ท่านผู้ชม
ที่แรง
สองตัวถือว่าโอเคใช้ได้พอต้มครับตอนนี้ นี่ท่านผู้ชมเป็นปลาช่อนครับตัวขนาดเท่า แขนได้ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนนะครับท่านผู้ชม ครับการหน้านี้ก็ ว่างๆก็ พากันมาใส่เบ็ดครับตกเบ็ดก็จะใช้เหยื่อ เป็น เขียดนะครับตัวนี้ เป็นนา โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับฝนก็จะตกแล้วครับต้องรีบหนีแล้วครับตอนนี้ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ก็เมื่อกี้ตั้งใจมาขโมยแล้วครับแต่พอดีมาเจอเจ้าของครับเราก็ตีเนียนๆไปครับ ว่าไม่ได้ขโมยครับตอนนี้ ทำเป็นตัวเนียนๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่
แต่เวทเราที่ไทยแต่ดักหน่วยนี้นะ
เราก็มันคน
โอ้อันนี้ติดครับท่านผู้ชมนี่
ที่เรา
อ๋อ พอประมาณครับมีแต่รุ่นนี้ครับรุ่น
คนแน่
ถือรุ่นเล็กครับจะ